รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครที่กำลังเศร้าหรือต้องเจอกับเรื่องแย่ๆ แล้วอยากจะปลอบใจตัวเองด้วยการกินของอร่อย CIY ขอเสนอเมนู comfort Food ที่จะทำให้ฟินจนลืมเศร้าไปเลย เคยไหมครับ เวลาเราแบบเศร้าใจหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราอยากจะไปกินอะไรที่มันแบบฟินฟินอ้วนๆในขณะที่เวลาปกติเนี่ยเราบอกต้องห้ามใจแบบฉันไม่กินฉันไม่กิน แต่เวลาเราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราแบบขอหน่อยเหอะขอแบบเป็นหลุดจากพันธนาการหลุดจากข้อผูกมัดต่างๆขอจะกินให้มันเต็มอิ่มแบบให้อ้วนไปเลย อาหารพวกนี้เรียกว่า comfort food นั่นเองนะครับ เมนูแรกเรามาจัดกันเต็มๆกันเลยกับแซนด์วิชชีสเบคอนเดี๋ยวไปทำกันเลย เมนูนี้นะครับสังเกตได้เลยวัตถุดิบน้อยมาก ขนมปัง เบคอน ชีสรับประกันว่าในวันธรรมดาที่คุณไม่รู้สึกเศร้า ไม่รู้สึกว่าต้องการอะไรที่มันทำให้สบายใจเนี่ยไม่มีทางกินมันแน่นอน เพราะอะไรครับแคลอรี่ซัดเข้าไปเต็ม ไม่รู้วิ่งรอบประเทศไทยเนี่ยมันจะหายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกกินเฉพาะวันที่เรารู้สึกแบบ มันหม่นหมองอะรู้สึกแบบมันเศร้า มันไม่มีเพื่อนเลย เราจะเอาอาหารอ้วนๆเนี่ยมาเป็นเพื่อนเรา กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่แคร์ฉันจะกิน แล้วฉันจะรู้สึกสบายใจนะครับ แต่แนะนำว่าถ้าจะทำแบบนี้นะครับ CIY ทั้งทีเลือกขนมปังให้มันดีๆนะ กดไปปุ๊บมันเด้งขึ้นมา เบคอนนะครับ เลือกเบคอนในส่วนที่เขามีเนื้อมากกว่ามัน อ่ะมาเลยทำง่ายๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้เราเป็นอิสระคนหนึ่งแล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเป็นอิสระอีกอันนึง เริ่มต้นเลยนะ จัดเข้าไปให้มันเต็มๆนะ นี่เราจะใช้ชีส2แผ่น อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ใครจะใช้ชีสอะไรใส่มอสซาเรลล่าก็อีก วิธีการทำก็คือ เรียงเบคอนให้สวยงาม ทับกัน เราเรียงเข้าไป ให้มันแบบพอดิบพอดี เราก็เอาตวัดมันขึ้นมา นี่ แล้วก็เรียงอีก อันนี้นะครับอยากจะบอกว่าชั้นแรกเนี่ยเรียงให้มันพอดีพอดีแบบนี้ ชั้นที่2เนี่ยขอให้เรียงให้มันชิดหน่อย วางสลับไขว้กัน แล้วเราก็ กลับตวัดเหมือนเดิม แล้วเราก็วางไว้อย่างนี้แหละ อลังการไหมล่ะ ทำอีกชิ้นหนึ่ง พอเราพันเสร็จแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องทำอะไรเลยเอากระทะแบนๆนะ แล้วเขาจับวางกันเลย ตั้งไฟ ทอดนะครับเราจะทอดแค่ด้านเดียวโดยการที่กด เบคอนของเราลงไปจากนั้นเนี่ยเมื่อด้านนี้เนี่ยเหลืองแล้วเนี่ยเราจะเอาเข้าเตาอบเลย180องศานะครับเบคอนเขาเปลี่ยนสีสวยดีนะครับแล้วก็ชีสเยิ้มละลายแค่นั้นเองออกมาเสิร์ฟได้เลย ตอนนี้นะครับพอเราทอดด้านเดียวไปนะน้ำมันเนี่ยแค่เห็นเนี่ยเราก็ร้องอุดๆเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าในวันที่แบบเขาเรียกว่าวันที่ฟ้าหมองหม่น อารมณ์มันแบบสีเทาเนี่ย มันต้องกินแบบนี้แหละ แอบดูดิโอ้โหตีมาฮะไปเลย เราช้อนนะฮะวาง บรรจงมากเรา โอ้โห เข้าเตาอบ180องศานะครับ 10-15 นาทีจนแบบเบคอนเราเปลี่ยนสีสวยเลยนะครับไป ผ่านไปแล้วนะครับ15 นาทีเดี๋ยวเอาออกมาดูกันเลยดีกว่า โอ้โห นี่ โอ้โห น่าจะอารมณ์ดีนะ เฮ้เราจะเสิร์ฟชิ้นไหนดี เอาเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อุตา แม่ คำใหญ่อีกแล้ว อ่ะลุยกันเลย เราจะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการ comfort food เรามีความเศร้าอยู่ในใจ เป็นรสชาติในฝัน เป็น เบคอนเป็นชีสเป็นขนมปังนุ่มๆเบคอนข้างใต้นะครับมันจะมีความกรอบนิดๆกัดเข้าไปมันกรุบกรุบกรุบ แล้วพอเราเริ่มแบบเคี้ยวทุกอย่างให้มันผสมกลมกลืนปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบโอ้โหมันเป็นความรู้สึกผิดที่เราต้องกินอ่ะ มันเป็น comfort food ที่ดีมากๆไม่ต้องกลัวคำว่าอ้วน ทำแล้วจะสบายใจแต่อย่าทำบ่อย ปีหนึ่งทำละครั้งหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวไปจัดจานกันเลยไป เท่านี้นะครับเบคอนแซนด์วิชชีสไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามมันคือ comfort food เสร็จเรียบร้อยแล้วร้อนๆยืดๆกินตอนนี้รับรองว่า ความซึมเศร้ามาจากไหนจะรักษาหายทั้งหมดไปเสิร์ฟกันเลย เรียบร้อยไปแล้วกับขนมปังไส้ชีสห่อเบคอนฟินสะใจสุดๆช่วงหน้าจะเป็นเมนูอะไรห้ามพลาดเลยนะครับ